กรรมการอึ้งตอบคำถามด้วยสิ่งนี้ ชีวิตล่างเวที กานต์ ชนนิกานต์พ่วงตำแหน่งไม่เชื่อหูใครทำตามไม่ได้หลังคว้ามงกุฎนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พ่วงด้วยรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนในการประกวดรอบตัดสิน การนางสาวชนนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ สาวงามจากจังหวัดเชียงใหม่ให้สัมภาษณ์ว่าตื่นเต้นมาก รู้สึกเหมือนฝัน ใช่ความจริงไหม แบบนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าเหนือความคาดหมายที่เรามายืนตรงนี้ ตอนจับมือบอกกับเพื่อนว่าเราเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าใครจะได้ เพราะเราต้องไปประกวดต่อ การเผยว่าหลังจากนี้อยากฝึกภาษาเพิ่มขึ้น ตอนที่ได้มงกุฎได้ใช้ภาษามือ เพราะอยากสื่อสารกับน้องๆ ที่โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร จังหวัดเชียงใหม่ อยากบอกน้องๆว่าพี่ทำได้แล้วนะ และน้องๆทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่เราไปทำกิจกรรมกับน้องๆ แล้วมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เดินมาหาเราพร้อมภาพวาด แล้วพูดด้วยภาษามือบอกกับเราว่าพี่คะช่วยนำผลงานของหนูออกไปโชว์ระดับประเทศและระดับโลกได้เห็นได้ไหมคะ เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในใจเรามาตลอด เมื่อการขึ้นเวทีทุกครั้ง จึงพยายามสื่อสารกับน้องๆ เราเคยฝึกภาษามือ การคิดว่ายังมีคนมากมายที่ยังเข้าไม่ถึงโอกาส เราอยากเป็นสะพานเชื่อมโอกาสไปถึงน้องๆ ให้เขาได้แสดงศักยภาพ นี่คือแรงบันดาลใจสำคัญของการเมื่อต้องไปเวที Miss World การอยากนำโครงการ Underprivileged to Precious ด้อยโอกาสสู่ได้โอกาส โครงการเพื่อผู้ด้อยโอกาส ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆ ผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน การเริ่มโครงการนี้ตอนหาเสียงเลือกตั้งเพื่อเป็นนายกสโมสรนักศึกษา เนื่องจากที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีทั้งนักศึกษาที่บกพร่องทางการได้ยิน การมองเห็น และอีกหลายๆอย่าง นางสาวไทย สาวงามจากเมืองเชียงใหม่ อูคำเมืองด้วยว่า ขอบคุณจัดนักนะเจ้า ขอบคุณคนเชียงใหม่ และคนในประเทศที่เชียร์การ เคยมีตำแหน่งถึงนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประธานงานกีฬาเภสัชสัมพันธ์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบเก้า สถาบัน ทำทูตมาฆบูชา ประเภทเยาวชนดาวรุ่ง มีศีลมีธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เยาวชนดีเด่นจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรมในหัวข้อ วาย อี ดี Ecosperity Innovation Challenge โครงการ Young Ecosperity Dialogue ณ ประเทศสิงคโปร์